โรงเรียนวัดโพธิธรรมาราม ตั้งอยู่หมู่ที่ 2 ตำบลควนโส อำเภอควนเนียง จังหวัดสงขลา เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก มีนักเรียนทั้งหมด 48 คน มีบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 8 คน โดยมีนางชยานิต เพชรรัตน์มุนี เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน ถึงแม้ว่าจะเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก แต่ทางคณะครูและผู้บริหารได้มุ่งมั่น ทุ่มเทและเอาใจใส่ต่อสุขภาพของนักเรียนอย่างรอบด้าน ผ่านการทำกิจกรรมที่มีประโยชน์ทั้ง 4 ด้านได้แก่ การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ การใช้ชีวิตอย่างกระฉับกระเฉง การมีสุขภาพใจที่ดี และการดูแลสิ่งแวดล้อมเพื่อความยั่งยืน การส่งเสริมทั้ง 4 ด้านนี้ เพื่อต้องการวางรากฐานให้กับนักเรียนในการมีชีวิตที่รับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม เป็นผู้นำที่มีจิตสำนึก และมีส่วนร่วมในการสร้างโลกที่สดใส และยั่งยืนในอนาคต โครงการสุขภาพดีชีวีเป็นสุข ได้แบ่งกิจกรรมออกเป็น 4 ด้านคือ 1. การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ด้วยกิจกรรมการจัดการเรียนการสอนของคุณครู และการบริโภคผักที่ปลอดสารพิษของโรงเรียน 2. การใช้ชีวิตอย่างกระฉับกระเฉง ด้วยกิจกรรมโนราบิกประกอบการเล่นดนตรีสดของนักเรียนตอนเช้า กิจกรรมระบำพรานของนักเรียนสมาธิสั้น กิจกรรมกระโดดเชือก กิจกรรมเล่นปิงปอง กิจกรรมตีแบดมินตัน กิจกรรมว่ายน้ำทุกวันพุธ กิจกรรมต่างๆจากสนาม Blue Sports 3. การมีสุขภาพใจที่ดี ด้วยกิจกรรมเข้าค่ายคุณธรรม สวดมนต์นั่งสมาธิทุกวัน 3 เวลา กิจกรรมกรวดน้ำและแผ่เมตตา ทุกวันตอนเย็นก่อนกลับบ้าน 4. การดูแลสิ่งแวดล้อม ด้วยกิจกรรมการทำปุ๋ยหมักจากเศษอาหารในโรงอาหาร จากใบไม้และหญ้าในโรงเรียน กิจกรรมทำน้ำหมักชีวภาพ แล้วนำผลิตภัณฑ์ที่ได้ไปปลูกผักที่ปลอดสารพิษให้กับนักเรียน ขั้นตอนการดำเนินงานโครงการ 1. การวางแผนและออกแบบโครงการ โดยการประชุมคณะครูและบุคลากรของโรงเรียน เพื่อกำหนดเป้าหมายและวัตถุประสงค์ 2. การประชุมร่วมกับคณะครู ผู้บริหารโรงเรียน และผู้ปกครอง เพื่อรวบรวมความคิดเห็นและความต้องการ 3. การจัดทำแผนงานและกำหนดงบประมาณ 4. การพัฒนาสื่อและเครื่องมือการสอน 5. การฝึกอบรมคณะครูให้มีความรู้ในเรื่องที่สำคัญทั้ง 4 ด้าน 6. การดำเนินกิจกรรมตามแผนงาน 7. การติดตามผลและประเมินผล ด้วยการเก็บข้อมูลจากนักเรียนครู และผู้ปกครองผ่านแบบสอบถาม และการสังเกตพฤติกรรม 8. การเผยแพร่และการสื่อสารผลลัพธ์ ด้วยการแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับโรงเรียนอื่นๆ โครงการนี้ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี จากนักเรียนครูชุมชน ในการนำอุปกรณ์ต่างๆ มาจัดเป็นฐานในสนาม Blue Sports และการสอนเต้นบาสโลกให้กับคุณครู ผู้ที่ได้รับประโยชน์จากโครงการนี้ ได้แก่ 1 นักเรียน จะได้รับความรู้และพัฒนาทักษะ ในด้านโภชนาการกีฬา สุขภาพจิต และการดูแลสิ่งแวดล้อม ส่งผลให้เกิดนิสัยการดูแลสุขภาพ และการเป็นพลเมืองที่มีความรับผิดชอบต่อสังคมในอนาคต 2. คณะครูและบุคลากรในโรงเรียนจะได้รับการฝึกอบรม และสามารถพัฒนาหลักสูตร และวิธีการสอนที่เน้นการดูแลทั้งร่างกายและจิตใจของนักเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ 3. ผู้ปกครอง จะมีแนวทางในการส่งเสริมพฤติกรรมสุขภาพที่ดีในบ้าน ช่วยเสริมสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเจริญเติบโตของเด็ก 4 ชุมชน จะเป็นการทำให้เกิดสังคมที่มีสุขภาพดีในระยะยาว 5. สิ่งแวดล้อม การปลูกฝังแนวคิดอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ตั้งแต่ยังเด็กด้วยโครงการนี้ จึงช่วยส่งเสริมให้เกิดการใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่า และการรักษาสิ่งแวดล้อมให้คงอยู่ในสภาพที่ดีสำหรับคนรุ่นต่อไป